มาถึงช่วงสาระดีๆ จากกรมการขนส่งทางบกนะคะ นี่เตยรู้ไหมว่าเบอร์ 1584 คือเลขหมายอะไร
รู้สิแตงเป็นเบอร์สายด่วนของกรมการขนส่งทางบกไง แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะคะ เราไปติดตามกับคุณสำนึกเลยค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ น้องแตงน้องเตย คือกรมการขนส่งทางบกจัดตั้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสาร และรับเรื่องร้องเรียนทั้งในส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค เพื่อรับเรื่องร้องเรียนการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ ผ่านสายด่วนโทร 1584 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงครับ ก็จะติดตามตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ตามข้อร้องเรียนและแก้ไขปัญหา เพื่อให้ประชาชนผู้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ ได้รับการบริการที่ดีมีคุณภาพดังนี้ครับ ช่องทางติดต่อช่องทางแรกก็คือ call center นะครับ 1584 หรือผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ ผ่าน Application บนมือถือชื่อ ร้องเรียนรถสาธารณะ ง่ายๆอีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านทาง Line นั่นเองนะครับ แอดกันเข้ามาได้ และ Application Dlt Check-in Taxi ผ่านเว็บไซต์รับเรื่องร้องเรียน 1584 ก็ได้นะครับ และอีกหนึ่งช่องทางสำคัญก็คืออีเมลครับ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม น้องมารยาทค่ะ อีกหนึ่งในต้นทุนคนไทยของกรมการขนส่งทางบก ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะสำหรับเทศกาลสงกรานต์ 2559 นี้ กรมการขนส่งทางบก ได้จัดตั้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะ 1584 เฉพาะกิจตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารทุกแห่ง เพื่อรับเรื่องร้องเรียน และป้องกันการถูกเอาเปรียบจากการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็คือช่วยเหลือผู้โดยสารที่เข้าใช้สถานีขนส่งให้เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าความปลอดภัยของบริการขนส่งสาธารณะ ถือเป็นหัวใจที่สำคัญของการทำงานเพื่อประชาชนของกรมการขนส่งทางบกนะคะ
แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์นะคะ
Well, whether it rains or shines.
Don't forget to check with us to win weather girls สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ